ไปหาเลยประภาพร ขายแล้วขายแล้ว ขายวันเละขาย แต่เช้าเลยวันเนี้ยเอาเลขอะไรดี ไปล้างมือก่อนกินขนมปัง ชื่อประภาพรบุตรบุราณ
มันมาถึง
อยากได้หกเก้ามี มีนะเอามา
จะมาตัดจะมาตัดจะไป
หกเก้ามีอยู่นะ เอาไหม เอากี่ใบ เอากี่ใบทักข้อความ ชื่อประภาพรบุตรบุราณ
ตังไล่ตรงเหล็ก บริษัทว่ะ
เอาเลขอะไรดี หกเก้าหกเก้า
เก้าไม่มี
ไหนอะหกเก้ามีไหมไม่มี เนาะ
เก้าหก
ไม่ หกเก้าไม่มีค่ะ มีแต่เก้าหก